เอาละครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวผลไฟตื่นใน map Lazy Pirate นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดู skill นะครับ ใคร ผมขอไปอยู่ข้างบนแล้วกันนะครับ skill Z นะครับ เป็นการง้างหมัดคล้ายๆเดิมเลยแต่เหมือนไฟที่ตัวจะใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์สวยขึ้น เดี๋ยวจะใช้ให้ดูอีกรอบนะครับ ไม่ได้ นี่นะครับ อ๋อเขาตีบอสใช่ไหม skill X โอ้ สวย ผมไม่รู้มันจะ damage แรงจากเดิมเยอะหรือเปล่า แต่ skill สวยนะครับ skill C คล้ายๆเดิมครับ แค่มี เหมือนควันตามหลังนะครับ เหมือนเอฟเฟกต์ที่เหมือนจะเร็วขึ้นแต่ก็ไม่เร็ว skill C เฮ้ย skill V ulti บอลสวยจัดเลย ฮะ งบหมดเหรอ ทุกอย่างดีหมดนะ แต่ skill เนี่ย skill V เนี่ย เหมือนงบหมด งบหมดหรือเปล่า อ้าว โอเค รีวิวก็ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมไปสอนหาต่อเลยก็ได้ คลิปมันสั้นเกินไป เอาจริงทุกคนเข้าเซิร์ฟเวอร์ส่วนรวมมันก็จะเจอบอสเลยนะ แต่ถ้าไม่อยากเข้ารวมก็ไปเข้าวีนะครับ เดี๋ยวผมสอนหา ในเกมนี้ดาบผมไม่มีไม่ครบ ผมไม่มีดาบยามาโตะ แล้วก็ ตอนที่ดาบยามาโตะมาผมแทบไม่ได้เล่นเลย เดี๋ยว <coughs> เก็บคอ นี่ครับ ต้องตีบอสตัวนี้ครับ ขั้นแรกคือต้องตีบอสตัวนี้ ตีไปเลยนะครับ มันไม่ถึก ก็ตาย โอ้โห แต่บอสนี่แนะนำให้ตีในเซิร์ฟ V ดีกว่านะครับ เซิร์ฟรวมมันจะชอบแบบเนี้ย กระเด้งกระเด้งอย่างเงี้ย ที่มันกระดิ่งเพราะว่ามันมีคน มาฆ่าตัวตายบ่อยนะครับ เวลาเราตัวละครเราตายนะมันก็จะ บอสมันก็จะวาร์ปนะครับ ฮะ ถ้าฆ่าได้จะมีโอกาสได้ลูกไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะลองฆ่าจนกว่าจะได้ลูกไฟนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันตอนผมได้ลูกไฟนะครับ ผมตีนานแล้วยังไม่ได้เลย ข้ามไปเลยดีกว่า เอ๊ะเดี๋ยว ผมคิดว่ามันไวขึ้นนะเนี่ย ตอนแรกผมคิดว่ามันไม่ไวไง เอาเป็นว่าถ้าเราได้ออฟไฟจากตรงเกาะนั้นนะครับให้บินตรงมาที่เกาะแรกแล้วก็ไปด้านหลังนะครับ ไอ้เกาะที่หรือไปที่เกาะที่มันเกาะน้ำตกอะครับ อะไร ผมขอเลื้อนหน่อยแล้วกัน นะครับแล้วหลังจากนั้นก็วิ่งมาตรงนี้ ไอ้ตัวนี้ตอนแรกมันเป็นตัวให้ซื้อนะแต่ตอนนี้มันเป็นตัวเสกบอส พอเสกเสร็จมันก็จะไปโผล่ที่ มันจะไปเกิดที่เกาะที่ผมอยู่ตอนแรกนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย